ที่ 21 ครับ เป็นเรื่องราวจากซามูเอลบทที่2ข้อ24บท2ซามูเอลบทที่ 24 ซึ่งเรื่อง เกี่ยวกับการนับประชากร เรารู้ว่า ในชนชาติอิสราเอลมีการนับประชากรถึง2ครั้งที่ชัดเจน ครั้งหนึ่งมีโทษ ครั้งหนึ่งไม่มีโทษ
ที่เท่าไหร่คะ
บทที่ 21 ครับ1พงศาวดารบทที่ 21 ตอนนี้ดาวิดนับประชากร ดาวิดทรงนับอิสราเอลและยูดาห์มีทั้งหมด30ข้อเราจะอ่านกันคนละข้อเวียนไปจนกระทั่งจบนะครับ จะเวียนไปทางคุณเกษมก่อนนะครับ บทที่ 21 ข้อที่ 1 บอกว่าซาตานได้ยืนขึ้นต่อสู้อิสราเอลและดลพระทัยให้ดาวิดนับจำนวนอิสราเอล
ดาวิดจึงตรัสกับโยอาบและผู้บังคับบัญชากองทัพว่า จงไปนับอิสราเอลตั้งแต่เมืองเบเออร์เชบาเมืองดาน แล้วนำรายงานมาให้เรา เพื่อจะได้ทราบจำนวนรวมของเขาทั้งหลาย
แต่โยอาบทูลว่าขอพระเจ้าทรงเพิ่มประชากรของพระองค์อีก100 เท่าของที่มีอยู่แล้ว ข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาท แต่ประชาชนนี้ทั้งสิ้นเป็นผู้รับใช้ของเจ้านายของข้าพระบาทไม่ใช่หรือไฉนเจ้านายของข้าพระบาทจึงรับสั่งเช่นนี้ไฉนพระองค์จึงทรงนำกรรมชั่วมาสู่อิสราเอล
แต่โยอาบขัดรับคำสั่งมิได้จึงออกไป และไปตลอด คนอิสราเอลทั้งสิ้นและกลับมายังเยรูซาเล็ม และโยอาบถวายจำนวนประชาชนที่นับได้แก่ดาวิด ในอิสราเอลทั้งสิ้นมี 1,100,000 คนที่ชักดาบและใน ยูดาห์มี 470,000 คนที่ชักดาบ
แต่ในการ นับนั้นท่านไม่ได้รวม เลวีและเบนยามิน เพราะว่าพระบัญชาของพระราชาเป็นที่น่าเกลียดแก่โยอาบ
แต่พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยในเรื่องนี้ และพระองค์ทรงลงโทษอิสราเอล
และดาวิดทูลพระเจ้าว่า ข้าพระองค์ ได้ทำบาปใหญ่ยิ่งในการที่ข้าพระองค์ได้กระทำสิ่งนี้ ข้าแต่พระองค์ ขอทรงให้อภัยความบาปชั่วของผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะข้าพระองค์ได้กระทำการอย่างโง่เขลามาก
และพระเจ้าตรัสกับกาดผู้ทำนายของดาวิดว่า
จงไปบอกดาวิดว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า เราเสนอเจ้าสามประการ จงเลือกเอาประการหนึ่ง เพื่อเราจะได้กระทำให้แก่เจ้า
กาดจึงเข้าเฝ้าดาวิดและกราบทูลพระองค์ว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า จงเลือกเอาตามที่เจ้าพอใจ
คือกันดารอาหาร3 ปี คือการล้างผลาญโดยศัตรูของเจ้า3 เดือน ขณะที่ดาบของศัตรูจะขับเจ้าทัณฑ์ หรือดาบของพระเจ้า3 วัน คือโรคระบาดบนแผ่นดิน และทูตของพระเจ้าทำลายทั่วไปในดินแดนทั้งสิ้นของอิสราเอล บัดนี้ขอทรงพิจารณาดูว่าจะให้ข้าพระบาทกราบทูลพระองค์ผู้ทรงใช้ข้าพระบาทมาว่าประการใด
แล้วดาวิดตรัสกับกาดว่า เรามีความกระวนกระวายมาก ขอให้เราตกเข้าไปอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เพราะพระกรุณาคุณของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก แต่ขออย่าให้เราตกเข้าไปในมือของมนุษย์เลย
ดังนั้นพระเจ้าทรงให้มีโรคระบาดเกิดขึ้นในอิสราเอล และคนอิสราเอลได้ล้มตาย 70,000 คน
และพระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์ไปยังเยรูซาเล็มเพื่อจะทำลายเสีย แต่เมื่อท่านลงมือทำลาย พระเจ้าทรงเห็น และพระองค์ทรงกลับพระทัยในเหตุการณ์ร้ายนั้น และพระองค์ตรัสกับทูตผู้ทำลายนั้นว่า พอแล้ว ยับยั้งมือของเจ้าได้ ส่วนทูตของพระเจ้าก็กำลังยืนอยู่ที่ลานนวดข้าวของโอรนันคนเยบุส
และดาวิดแหงนพระพักตร์ทรงเห็นทูตของพระเจ้ายืนระหว่างแผ่นดินโลกและฟ้าสวรรค์ และในมือถือดาบที่ชักออกเหนือเยรูซาเล็มแล้ว ดาวิดและพวกผู้ใหญ่สวมผ้ากระสอบซบหน้าลง
และดาวิดทูลพระเจ้าว่า ข้าพระองค์มิใช่หรือที่บัญชาให้นับประชาชน ข้าพระองค์เป็นผู้ได้กระทำบาป และได้กระทำความชั่วร้ายยิ่งนัก แต่บรรดาแกะเหล่านี้เขาได้กระทำอะไร ข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอพระหัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือข้าพระองค์ และพงศ์พันธุ์ของข้าพระองค์ แต่ขออย่าให้โรคร้ายนั้นอยู่เหนือประชากรของพระองค์
แล้วทูตของพระเจ้าได้บัญชาให้กาดทูลดาวิดว่า ให้ดาวิดขึ้นไปสร้างแท่นบูชาถวายแด่พระเจ้า ที่ลานนวดข้าวของโอรนันคนเยบุส
ดาวิดจึงเสด็จขึ้นไปตามคำของกาด ซึ่งท่านได้กราบทูลในพระนามของพระเจ้า
ฝ่ายโอรนันกำลังนวดข้าวสาลีอยู่ ท่านหันมาเห็นทูตสวรรค์ บุตรชายสี่คนของท่านที่อยู่กับท่านก็ซ่อนตัวเสีย
เมื่อดาวิดเสด็จมายังโอรนัน โอรนันมองเห็นดาวิด และออกไปจากลานนวดข้าว ถวายบังคมดาวิดด้วยซบหน้าลงถึงดิน
และดาวิดตรัสกับโอรนันว่า จงไปที่ลานนวดข้าวของเราเถิด เพื่อเราจะสร้างแท่นบูชาถวายแด่พระเจ้าบนนั้น จงให้แก่เราตามราคาเต็ม เพื่อว่าภัยพิบัตินั้นจะได้ระงับเสียจากประชาชน
แล้วโอรนันก็กราบทูลดาวิดว่า ขอทรงรับไปเถิดพะยะค่ะ และขอพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทกระทำสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นชอบเถิด นี่พะยะค่ะ ข้าพระบาทขอถวายโคสำหรับเครื่องเผาบูชา และถวายเลื่อยนวดข้าวให้เป็นฟืน แล้วข้าวสาลีเป็นธัญบูชา ข้าพระบาทขอถวายทั้งหมด
แต่กษัตริย์ดาวิดตรัสกับโอรนันว่า มิได้ แต่เราจะขึ้นแน่ ๆ ตามราคาเต็ม เพราะเราจะไม่เอาของของเจ้าถวายพระยาเวห์ หรือถวายสิ่งที่เราได้มาเปล่าๆ เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว
ดาวิดจึงทรงชำระให้โอรนันเป็นทองคำน้ำหนัก600 เชเขลเพื่อที่นั้น
ดาวิดก็ทรงสร้างแท่นบูชาถวายแด่พระเจ้าที่นั่น และทรงถวายเครื่องเผาบูชาและเครื่องสารบูชา และกราบทูลออกพระนามพระเยโฮวาห์ และพระเจ้าทรงตอบพระองค์ด้วยไฟจากสวรรค์บนแท่นเครื่องเผาบูชา
และพระเจ้าก็ทรงบัญชาทูตสวรรค์ และท่านก็เอาดาบใส่ฝักเสีย
ครั้งนั้นเมื่อดาวิดทรงเห็นว่าพระเจ้าทรงตอบพระองค์ที่ลานนวดข้าวของโอรนันคนเยบุส พระองค์ก็ทรงถวายสัตวบูชาที่นั่น
เพราะพลับพลาของพระเจ้า ซึ่งโมเสสได้สร้างขึ้นในถิ่นทุรกันดารและแท่นเครื่องเผาบูชาในเวลานั้นอยู่ในปูชนียสถานสูงที่กิเบโอน
แต่ดาวิดจะไปทูลถามพระเจ้าที่นั่นไม่ได้ เพราะพระองค์ทรงกลัวดาบของเทวทูตของพระเจ้า
ครับก็21ก็จบตรงนั้นนะครับ เรามองเห็นแล้วว่า ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่คำถามมักพออ่านปุ๊บคำถามมักจะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นคริสเตียนและไม่เป็นคริสเตียนก็เกิดคำถามใช่ไหมดาวิดตกอยู่ในการทดลองโดยซาตานให้นับประชากรเอ๊ะมันอะไร ก็เป็นคำถามแล้วทำให้เกิดความเสียหายมหาศาลทำไมการนับประชากรหรือพลไพร่ของดาวิดมันผิดตรงไหน ผิดด้วยหรือ พระเจ้ายุติธรรมแล้วหรือที่ต้องตายถึง 70,000 มันเป็นคำถามแน่นอน เราก็ถามคนไม่เชื่อก็ถามยิ่งแล้วใหญ่ด้วย แล้วการนับที่เกิดขึ้นในกันดารวิถีล่ะ แล้วทำไมไม่ผิด แล้วก็ยังมีคำถามว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่อนุญาตให้ซาตานทดลอง ตรงนั้นด้วยเอ้า เหมือนกันหลายคนก็จะสงสัยแต่จริงๆตรงนี้ความตรงนี้เขียนเป็นความที่ คิดว่าในรายละเอียดปลีกย่อยคงไม่มีใครที่จะตอบได้ในรูปแบบที่ เป็นความสงสัยในใจของเราแต่เชื่อแน่ว่าพระเจ้ายุติธรรมเชื่อแน่ว่าเป็นสิ่งที่เราเห็น แล้วเราก็จะต้องยอมรับได้นะครับมันต่างกันครับ อย่าลืมครับดาวิดถูกทดลองโยบถูกทดลองไหม แล้วซาตานทดลองโยบไหม และโยบถูกทดลองหนักกว่าซะอีกแต่โยบไม่ได้ทำบาปครับ เราต้องคิดตรงนี้ แล้วก็ส่วนการนับพลไพร่กันดารวิถีนะพระเจ้าสั่งตรงเลยว่าให้นับทิ้งนี่พระเจ้าไม่ได้สั่ง นะครับ แล้วซาตานดลใจ จะถามว่าแล้วซาตาน บังคับให้ทำผิด ไม่ได้ไม่ใช่หรือ ซาตานล่อได้ซาตานอะไรได้แต่ว่าซาตานบังคับให้คุณทำผิดได้หรือเปล่าก็ไม่ใช่ ก็ไม่ได้เราต้องคิดตรงนี้ด้วยก็อยู่ที่การตอบสนองขึ้นอยู่กับดาวิดอะดาวิดคิดอะไรมีท่าทีอะไรในใจแค่นั้นเองครับผมคิดว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแท้จริงการนับพลไพร่ไม่ได้ผิดบัญญัติของพระเจ้าเลย เที่ยวนี้ก็ไม่ผิดก็ได้ แต่ดาวิดนับพลไพร่ด้วยท่าทีภายในและด้วยเหตุผลที่ผิดเขาฝืนทำ ทั้งที่พระเจ้าตรงนี้นะ ไอ้เจ้าโยอาบนี้ เป็นคนที่ไม่มีศีลธรรมอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่เคยคิดว่าจะให้ประโยชน์ตกกับใครเลยตำแหน่งหวงจะตายคนนี้ คนนี้ยังแนะนำดาวิดเลยนะ มันเป็นทางที่น่าเกลียดมันเป็นการกระทำที่น่าแสดงว่าครั้งนี้มีอะไรที่ โยอาบก็รับรู้ได้ แล้วทำไมดาวิดรับรู้ไม่ได้ล่ะใช่ไหมต้องรับรู้ได้ด้วยนะนั้นโยอาบคือจริงๆดูแล้วน่าสงสารเหมือนกันโยอาบทำดีไม่ขึ้นเลย แต่ถ้าไม่ใช่เหมือนนาธานนะถ้าตรงนี้นาธานมาคัดค้านแน่นอนดาวิดฟังแน่เลย จำนาธานได้ไหม นะโอเคก็ไม่เป็นไรนะแต่ขนาด โยอาบนี้ก็รับรู้ได้ว่าเป็นสิ่งที่น่าเกลียดนะมีข้อนึงบอกว่าเป็นการกระทำที่น่าเกลียดการนับประชากร เพื่อนดาวิดทำด้วยสิ่งผิดหรือทำด้วยเหตุผลส่วนตัว ด้วยท่าทีในใจ ในรูปแบบที่เย่อหยิ่งอยากรู้อยากเห็นว่ามีกำลังสักเท่าไหร่ เรามีกองทัพเกรียงไกรเพราะเชื่อมั่นในตัวเองว่ามีกำลังมีกองทัพที่เกรียงไกร มีความรู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองไม่ต้องมีพระเจ้าก็ได้อะไรประมาณนั้นแล้วคือ ถึงขั้นนั้นแล้วแน่นอนเลย มันก็ผิดด้วยท่าทีในใจ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็ตกหลุมพรางของซาตานพูดง่ายๆความเชื่อมั่นในตัวเองดึงเขาออกห่างจากพระเจ้าหลงไปกับคำ เชิญหรือคำปลุกเร้าของซาตานเขาก็ทำตามซาตานได้เหมือนกัน แล้วตรงนี้มีบทเรียนจะเป็นของผู้เรียนหรือผู้อ่านไม่ควรจะเป็นคำถามเลยบทเรียนประการหนึ่งที่นี่คือการกระทำหลายอย่างนะการกระทำที่ไม่ผิดบาปเหมือนกับนับประชากรไม่น่าจะผิดโดยธรรมบัญญัติแต่ว่ามันจะกลายเป็นบาปทำสิ่งที่ไม่ผิดแต่ผิดด้วยท่าที ในใจของดาวิดนี่ครับ ถ้าเรากระทำโดยท่าทีภายในด้วยความโลภก็ดีหรือด้วยความเย่อหยิ่งหรือด้วยความเห็นแก่ตัวอะไรบางอย่างมันก็จะผิดด้วยท่าทีของเราเป็นแรงจูงใจที่บาป ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ทำนั้นบาปบางทีนักประชากรอาจจะไม่ผิดแต่ว่าแรงจูงใจเวลานี้เขาผิดอย่างแรงเลยนะครับเพราะฉะนั้น หลายครั้งทีเดียวเราทำบางอย่างรู้สึกว่าเอ๊ะมันผิดหรือเปล่าคริสเตียนก็ถามว่าเล่นแชร์ผิดหรือเปล่า น่าคิดนะ ก็ถามว่า เล่นแชร์ผิดไหม ผมจะบอกว่าอาจจะไม่ผิดก็ได้ ถ้าไม่ใช่เล่นด้วยเพราะโลภ ไม่ใช่เล่นแชร์เพราะมีปัญหาเรื่องการเงินหรือไม่ใช่เพราะเล่นแชร์แล้วหลังจากเล่นแชร์มีปัญหา ก็คือบางทีเราเป็นเท้าแชร์แล้วเราก็วิ่งหนีซะเลยอะไรแบบนั้นน่ะถ้าเป็นแรงจูงใจแบบนั้นผิดแน่นอนครับใช่ไหม นะผมไม่รู้นะ แต่ถ้าเล่นแชร์ซึ่งจะช่วยกันและกันในกลุ่มที่ว่าอะไรประมาณนั้นคือเอาคนที่ขัดสนไปก่อนไม่ได้คิดหวังดอกไม่ใช่อะไรอย่างนั้นก็ผมคิดว่าก็เป็นท่าทีที่ ก็อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ที่ท่าทีเพราะฉะนั้นหลายครั้งก็มีแนะนำว่าเรา แต่ผมไม่ได้บอกว่าเล่นแชร์ถูกหรือผิดนะผมไม่ได้พูดนะ เดี๋ยวเข้าใจผิดผมไม่ได้พูดนะ ครับแล้วก็ควรจะแนะนำอย่างนี้เราควรจะสำรวจแรงจูงใจของเราเสมอก่อนที่จะทำอะไร ก่อนที่จะทำอะไร ผมจะยกตัวอย่างอีกสักนิดหนึ่งผมส่งลูกไปเรียนภูเก็ตเพราะว่าผมชอบเที่ยวภูเก็ต ผมไม่ได้ว่ากันสิ ไม่ได้ ใช่ไหมบางครั้งมันอะไรมันก็ ไม่ใช่ก็พี่ชนุพร ชอบเที่ยวปีนังแล้วส่งกวินไปเลยไม่ใช่นั่นชอบอยู่ก่อนแล้ว กวินไปทีหลังก็ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะก็ คือมองที่แรงจูงใจถ้าจูงใจผิดมันก็ผิดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณ ถูกนำเข้าสู่การทดลองเขาบอก จงตรวจสอบความปรารถนาลึกๆของเรา ทำไมการทดลองครั้งนี้ เหมือนกับว่า ความอยากได้ของเราบางอย่างเราอยากอย่างง้นอะไรยังไงคือถูกแรงทั้งที่ไม่พร้อมที่จะมีสิ่งนั้นหรืออะไรบางประการนะทำไม การทดลองหรือการดึงดูดครั้งนี้มันแรงเหลือเกินหนักหน่วงเหลือเกิน เพราะฉะนั้นต้องสำรวจแล้ว ต้องสำรวจสิ่งเหล่านี้ว่าการทดลองตรงนี้มันหมายความว่าอะไรมันเป็นยังไงกันแน่ นั้นแต่ว่าเราต้องเสริมด้วย1โครินธ์บท10ข้อ13ที่บอกว่าอย่าคิดว่าการทดลองใจของท่านเป็นเพียงท่านเท่านั้นที่ต้องถูกทดลอง สิ่งที่ทดลองท่านมีมาอยู่ก่อนบรรพบุรุษของท่านโดนอยู่แล้ว แต่ถ้าว่าเป็นอย่างนี้ถ้าอยู่ในทางของพระเจ้าซึ่งไม่เกินกำลังของท่าน ถ้าพระเจ้าให้การทดลองนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆพระองค์จะให้มีทางหลีกเลี่ยงได้ด้วยนะใน1โครินธ์บท10ข้อ13บอกไว้ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าดาวิดทำไมพระเจ้าเล่นงานดาวิดพระเจ้าลองดาวิดพระเจ้าทำให้ดาวิดอย่างนั้นปล่อยซาตานเล่นดาวิดอย่างนั้นมันก็อยู่ที่เรามากพอสมควร เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าตรงนี้เหตุกว้างๆที่ดาวิดนับประชากรเพราะซาตานดลใจถ้าเหตุกว้างๆที่มองกว้างๆใช่ไหมดลใจให้ดาวิดต้องการรู้จำนวนคนที่จะออกรบได้อะไรประมาณนั้น ใช่หรือเปล่า แต่อีกข้อหนึ่งอีกตรงหนึ่งคือถ้า2 ซามูเอลบทที่24ข้อ1บอกว่าพระเจ้าพิโรธประชากรจึงใช้ดาวิดนับคนของดาวิดแล้วก็เป็นโอกาสที่จะลงโทษประชาชนหรือดาวิด พร้อมๆกันในตัวด้วย และตรงนี้ก็เป็นคำถามแต่ตรงนี้เราต้องคิดถึงแล้ว อย่าลืมอธิปไตยสูงสุดของพระเจ้าที่จะต้องการทำสิ่งใดประสงค์ที่จะลงโทษประชากรอิสราเอลทำไม ต้องดื้อต้องไม่เชื่อฟังต้องอะไรบางอย่างพระเจ้าจึงหาทางที่จะจัดการกับประชากรและต้องลงโทษใช่ไหมแน่นอนครับผลลัพธ์ตรงนี้กว้างๆเช่นเดียวกันและดาวิดนับประชากรแล้วนับแล้วเป็นยังไง นับแล้วดาวิดน่าจะภูมิใจในกำลังพล 1,100,000 คนเยอะแยะมากมายทำให้ดาวิดรู้สึกเข้มแข็ง พึ่งพิงกองทัพของตัวเองมากกว่าที่จะพึ่งพิงพระเจ้านั่นแหละท่าทีภายในถ้าอย่างนี้ผิดแน่ โยอาบไม่เห็นด้วยในข้อ4เรารู้แต่จำใจต้องทำตามพระบัญชาเพราะดาวิดเป็นกษัตริย์ก็จำเป็นต้องจากเบเอเชบาจนถึงดานเลยนับจนทั่วจนมาหยุดอยู่ที่ การนับเบนจามินกับยา เลวี นะแต่เรารู้ว่า โยอาบพูดถึงข้อที่6ตรงนั้นบอกว่าเป็นอะไรที่น่าเกลียดที่จะนับ ตามบัญชาของดาวิดข้อนั้นบอกว่าน่าเกลียดเลยนะ เอาละเป็นเหตุให้อิสราเอลถูกลงโทษด้วยโรคระบาดและสุดท้ายเราก็รู้ว่าสุดท้ายเรารู้ผลจบตรงนี้ดาวิดยอมรับว่าเขาทำบาปทำผิดแล้วเขาขอการยกโทษเพราะตนได้ทำสิ่งที่โง่เขลาในนี้บอกเลยโง่เขลาเลยนะเพราะฉะนั้นบทเรียนตรงนี้ข้อ8โดยเฉพาะเลยบทเรียนโดยตรงที่เราได้จากดาวิด ดาวิดรู้ว่าทำบาปแล้วรู้ว่าผิดแล้วดาวิดยอมรับผิดทั้งหมดไม่โยนใครไม่อ้างใครไม่ว่าใครทั้งนั้นและยอมรับโทษด้วยนี่เป็นแบบอย่างของดาวิดอันหนึ่งที่เราเรียนรู้ตรงนี้ด้วยเขาทูลขอการขออภัยแล้วยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้าที่จะพระเจ้าให้ทำอะไรก็ทำต่อเราเห็นบทนี้นะเพราะฉะนั้น จะไม่มีการอภัยหากไม่มีการสารภาพบาปตรงนี้ดาวิดสารภาพว่าผิด ก็เลยมีการอภัยจากพระเจ้าแต่รับผิดแล้วยังต้องรับผลของการกระทำผิดนั้นด้วยนะดาวิดก็ต้องรับผล เพราะว่าเรารู้ว่าถ้าตรงนี้เป็นประสงค์ของพระเจ้าที่จะลงโทษบรรดาประชากรของพระเจ้าก็ต้องบรรลุด้วยชาวอิสราเอลก็ต้องได้รับการตีสอนนะ9 ถึง 12 ตรงนี้พระเจ้าตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะชื่อว่ากาดให้ทางเลือกแก่ดาวิดในการเลือก3ทางเลือก ก็คือ3 3 3เลยนะ ถ้าให้กันดารอาหารก็3 ปี แต่ถ้าให้ศัตรูเผาผลาญก็3 เดือนตามผลาญก็3 เดือนแต่ถ้าโรคระบาดที่มาจากพระเจ้าโดยตรงก็3 วัน โอ้จะเอา3 วัน3 เดือนหรือ3 ปี ก็น่าคิดอยู่นะ ดาวิดลำบากใจที่จะต้องเลือก เสียทั้งนั้นน่ะสามีให้ถ้าใครยื่นข้อเสนอให้เราเลือกแบบนี้ลำบากใจนะ น่าคิดนะ3 อย่างแต่ดาวิดเลือกด้วยความลำบากใจนะดาวิดยอมดาวิดบอกว่าเหมือนกับว่าไม่ได้เลือกแต่ก็บอกว่ายอมอยู่ใต้พระหัตถ์ของพระองค์ก็ดีกว่าอยู่ใต้ ฝีมือหรือเงื้อมมือของมนุษย์ก็แค่นั้นที่ดาวิดพูดถึงก็ทำให้โรคระบาดเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเขาเลือก ให้อยู่ ในพระหัตถ์ของพระเจ้าก็คือโดนโรคระบาด3 วัน ไม่รู้โรคอหิวาหรือเปล่าโรคอะไรสักอย่างนึงนะครับก็ทำให้ประชากรอิสราเอลได้รับการตีสอนและลงโทษตายไป 70,000 คนนะเราต้องรับผลสืบเนื่องจากการกระทำบาป แม้ดาวิดวิงวอนขอพระเมตตาและก็สารภาพผิดแล้วผลก็ยังต้องเกิดขึ้นผลที่เกิดขึ้นจากความบาปของดาวิดสร้างความเสียหายรุนแรงด้วยโรคระบาดที่พระเจ้าลงโทษนะ แต่ผลจากการวิงวอนของดาวิดก็เกิดผลด้วยพระเจ้าก็แทรกแซงเข้ามา ให้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้นเบาบางลง